เป็นครั้งแรกที่ยอมเปิดบ้านเกิด บ้านเกิดดู๋ สัญญา คุณากร เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรแถวหน้าของวงการบันเทิงเลยทีเดียวสำหรับดู๋ สัญญา คุณากร โดยก่อนหน้านี้รายการที่นี่หมอชิตวันอาทิตย์นี้ เคยพาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแบบเจาะลึกเมืองอุดรธานี โดยมีคนท้องที่อย่างพิธีกรของรายการ ดู๋ สัญญา คุณากร พาเที่ยวบ้านเกิดด้วยตัวเอง และงานนี้ยังพาบุตรชายสุดที่รักหัวแก้วหัวแหวน อย่างเอม-สรรเพชญ์ คุณากร มาร่วมทีมพิธีกรพร้อมเสนาลิง พาตะลุยเที่ยวอีกด้วย เมื่อมาเที่ยวเมืองอุดรธานี พิธีกรดูไม่พลาดที่จะแวะเยี่ยมเยียนบ้านเกิดพร้อมพาน้องเอมบุตรชายไปกราบคุณปู่ และต้องบอกว่าพิเศษสุด เพราะนั่นเป็นครั้งแรกที่พิธีกรดังยอมให้รายการเปิดบ้านตัวเองที่เมืองอุดรธานี และเป็นครั้งแรกอีกเช่นกัน ที่พิธีกรดู๋ สัญญายอมเปิดตัวคุณพ่อในวัย 88 ปีออกสื่อ และเมื่อยอมให้เปิดบ้านทั้งที งานนี้พิธีกรลิงไม่พลาดที่จะไปรื้อค้นทุกมุมของบ้านมาให้ผู้ชมได้ชมกัน โดยเฉพาะรูปภาพฮาๆในวัยเยาว์จนถึงปัจจุบัน โดยมีดูมานั่งเล่าย้อนวันวานณบ้านเกิดที่จังหวัดอุดรธานีให้ได้ฟังไปพร้อมๆกับน้องเอมบุตรชาย และลิงยังแอบไปสัมภาษณ์คุณพ่อของดูให้เมาส์บุตรชายให้ฟังกันอีกด้วย จากบ้านพี่ดูวางแผนการพาเที่ยวที่ที่สุดยอดของอุดรเลย โดยบางที่คนอุดรแท้ๆอาจจะยังไม่เคยไปด้วยซ้ำ โดยเริ่มจากที่แรกไปชมทะเลบัวแดงและภูพระบาท และไปต่อที่วัดป่าภูก้อน ซึ่งเป็นวัดที่มีพระอุโบสถที่สวยงาม จากชมสถานที่สวยๆแล้ว ก็ไปเที่ยวต่อกันในแบบผจญภัยด้วยการนั่งรถอีแต๊กล่องแก่ง ที่หมู่บ้านคีรีวงกต ซึ่งการเที่ยวล่องแก่งด้วยรถอีแต๊กแบบนี้มีที่เดียวในประเทศไทย ที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่คิดนำรถอีแต๊กที่ใช้ขนผักขนของมาจำหน่ายในตลาด เห็นว่ารถมันทนทานลุยน้ำลำธารห้วยหนองได้หมด เลยคิดเส้นทางนำนักท่องเที่ยวไปล่องแก่งด้วยรถอีแต๊ก และยังจอดในจุดน่าสนใจให้เดินป่ากันไปต่อเพื่อตามหาปูหิน ปูที่พบได้ที่อุดรที่เดียวเหมือนกัน หาปูกันจนเจอตัวปูแล้ว ทั้งสามก็ไปนั่งกินข้าวในป่ากับชาวบ้าน ดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ และหุงหาอาหารโดยใช้ของในป่า ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องเอมที่ได้มาดูวิธีการหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่ และยังได้ชิมข้าวร้อนๆจากกระบอกอีกด้วย จบจากการล่องแก่งผจญภัยในป่าแล้ว ทั้ง3คนปิดท้ายทริปท่องเที่ยวเมืองอุดรธานีกันด้วยการไปเที่ยวถ้ำดินและลอดถ้ำพญานาคอีกด้วย สำหรับดู๋ สัญญา เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเล่นเป็นตัวประกอบในรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง เริ่มงานพิธีกรครั้งแรกรายการเฉียบ คู่กับตีดอกมะดัน และผลงานเป็นที่รู้จักครั้งแรก คือการเป็นพิธีกรรายการเจาะใจทางช่อง 5 คู่กับดำรงพุทธตาลอย่างยาวนานถึง 17 ปี เฉพาะส่วนของสัญญาคนเดียว จนทั้งคู่กลายเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของรายการ ผลงานละครเรื่องแรกคือยุทธจักรนักคิด และผลงานละครเรื่องต่อๆมาอาทิ คู่ชื่นชุลมุน เก็บใจไว้ใกล้เธอ สนทนาประสาจน ล่อลายมังกร ซอยปรารถนา 2500 ชายไม่จริงหญิงแท้ เทวดาตกสวรรค์ เจ้าแม่จำเป็น เมืองมายาเดอะซีรีส์ มีผลงานภาพยนตร์จนถึงปัจจุบันเพียงแค่ 2 เรื่อง อีกทั้งยังเคยเป็นผู้กำกับการแสดงละครเรื่องเจ้าพ่อจำเป็นของ Exact นั่นเอง